วสุขัง พระรัง สาธุครับแก้วน้ำครอบลงในชามน้ำยกชามน้ำขึ้นสองมือช่วยกันจับช่วยกันยกไว้ ว่าตามพระนะสาธุ อิทังโน ยาติตังโหตุ สุขิตาโหตุ ยาตโย สาธุ พระพุทธเจ้า แผ่เมตตา ให้สรรพสัตว์ อโหสิกรรม ให้กันและกัน สาธุให้โยมโชคดีมีชัยสตังค์มีใช้แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสาธุ
ทำบุญปิดทองก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ทำบุญปิดทอง เวียนรอบพระธาตุสามรอบจ้ะ ขอพรขอโชคขอลาภสิได้เฮงเฮงเฮงเนาะค่ะ
น้องเก้ากุมารสามสิบล้านครับ แล้วก็ไปให้หลวงพ่อแป้นหลวงพ่อรวยเจิมหน้าพรมน้ำมนต์เจิมกระเป๋าครับทางด้านศาลาพระพรหมด้านนู้นครับ เดินตรงไปด้านนู้นลงไปแล้วเดินตรงไปเลยครับไปหาหลวงพ่อแป้นเนาะถ้าไปไม่ถูกสอบถามร้านลอตเตอรี่ได้ทุกร้านครับ
ทำบุญแล้วก็มา ขอโชคขอลาภตาทองงิ้วลายจ้ะพี่น้องจ้า
ยินดีตอบทุกร้านเนาะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เลขในอ่างพี่น้องเห็นตัวใดค่ะ ตามสายตาของข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์หกแปดแล้วก็หนึ่งเก้า เป็นหนึ่งเจ็ดก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
จุดธูปไหว้พระก่อนนะครับได้ดอกไม้ได้ธูปไปแล้วเนาะจุดธูปไหว้พระก่อนครับ
โชคขอลาภตาทองงิ้วลายกัน น้ำกันนะพี่น้องเด้อ
จุดกันที่ตะเกียงครับด้านนอกมีสองลูกด้านในหนึ่งลูกเลือกจุดกันเลยครับ
ขอให้โชคดีร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ มันหมานกันทุก ทุกท่านเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ศูนย์หกแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เบิ่งอีกทางหนึ่งก็จังศูนย์หกหกเนาะค่ะ แล้วแต่บุญภาวาสนาส่งเด้อพี่น้องเด้อโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์นำเลยเด้อจ้า เลขก็สวยงามตามท้องเรื่อง อันนี้เป็นของบ่ายตาทองค่ะ มีหมวกมีเสื้อ นี่คือตาทองงิ้วลายค่ะพี่น้องค่ะ
นั่งไหว้นั่งอธิษฐานก่อนเนาะนั่งไหว้ก่อนครับ
งวดที่แล้วก็มีผู้ถือรางวัลที่หนึ่งอยู่วัดสว่างเด้อค่ะสามสิบล้านจ้ะพี่น้องค่ะจ้า เดี๋ยวสิพาไปตาม ล่าแผงลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ มาขอพร ขอโชคขอลาภขอบารมีพระเงินพระทองค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นว่าศักดิ์สิทธิ์หลาย พี่น้องโชคดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พระเงินพระทองแล้วก็มีหุ่นขี้ผึ้งค่ะ อาแปะนี่ก็ ให้เลขแม่นคือกันนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็น ตะขอสามสิบล้านว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะ เลขล่วงจากของ อาแปะได้อจ้ะพี่น้องนี่ แล้วแต่ชอบแล้วแต่มักค่ะ มีคนถูกลอตเตอรี่จากตาแปะนี่ก็ หลายคนอยู่ค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกทุกท่านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ในเด้อจ้าเอาบุญมาฝากทุกๆท่านค่ะ
นำธูปข้างในครับเอาธูปวางด้านนอกก่อนเนาะ ไหว้เสร็จแล้วธูปวางด้านนอกก่อนครับ แล้วค่อยนำดอกไม้พร้อมปัจจัยไปบนรอบพระธาตุครับสิบบาทยี่สิบบาทก็สั่งสมบุญกันนะ ไปตรงนู้นเลยครับปักธูปไปนอกเสร็จเราไปบนรอบพระธาตุก่อนครับ